ไม่ครับเดาบล็อก
มึงเริ่มเลยมึงเริ่มก่อน
บล็อกมึงอะใช้ไฟฟ้าปะ
ไม่ใช้
โอเค ตามมึงละ
โอเคกูขอถามว่าบล็อกมึงอะหาใน Overworld ได้ปะ
บล็อกกูหาใน overworld ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
แย่ละ
อืมเหลืออีกสองบล็อกเองนะเนี่ย
อืมยากยากยังไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกบล็อกมึงอะ
โอเค
มีสีเขียวปะ
อืม ไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มีสีเขียวอ๋อ
เออ มันบล็อกมึงมีสีแดงปะล่ะ
ไม่มี
อ้าวโอเคโอเค
เหี้ยละ สิ่งที่กูต้องทำ กูขอทายเลยละกัน
มา
บล็อกคือมึงคือบล็อกนี้
ไม่ใช
เฮ้ย
่
กูเดาจัดอะกูไม่รู้อ่ะ
แล้วนี่คือ กูต่อได้ปะ
ตอบได้เลย
หรือว่าจบแล้ว
ตอบได้เลย
<clears throat> บล็อกมึงอ่ะมันเป็นขรุขระใช่ไหม
ใช่ โอ้ย
อืม
มึงยังไม่ตอบอีกเหรอกูว่ามึงรู้ได้แล้วนะ
เดี๋ยวตอบตาหน้าเดี๋ยวตอบตาหน้า
โอ้โห นี่มันแกล้งกูนี่หว่า ถ้ากูเดาถูกนะ
อ่ะลองดู
<coughs> บล็อกมึงเนี่ยมีสีม่วงไหม
ไม่มีเลย
โอ้จบแล้วครับ
ตอบเลย
โอ้ เออกูแพ้ ไป
กูให้มึงถามอีกคำถามหนึ่งได้นะเว้ยเพื่อน
อะอะอยากรู้เหมือนกัน เออมีสีฟ้าไหม
ไม่มี
โอ้บล็อกมึงคืออะไรเนี่ย
กูจะบอกให้ว่าเอามาดูมาดู
มึงคืออะไรอะ อะ
<laughs>
มึงเริ่มก่อนเลย
กูให้เริ่มก่อนเลยอ้าว
มึงเริ่มก่อนตอนที่แล้วกูเริ่มก่อนละ
ได้แป๊บนึงนะ กูขอ คิดวิเคราะห์ก่อนโอเคกูได้คำถามละ
มาจันมา
เวลามึงทุบบล็อกเนี่ย มันจะออกมาเป็นบล็อกที่มึงทุบเลยใช่ไหม
โหย ใช่ครับ
ใช่ด้วยโอเค
เฮีย
อืม
กูเอามาเลยเหมือนกัน ถ้ามึงทุบออกมา
แป๊บนึงกูยังปิดไม่หมดเลย <laughs>
ถ้ามึงทุบออกมามันจะเป็นบล็อกแบบเหมือนเดิมเลยไหม
อ่า เฮ้ยใช่ใช่เหี้ยนี่เปล่าวะ ถ้ากูทุบมาใช่มันจะเป็นบล็อกอันนี้เลย
เหมือนเดิมเลยเหรอ
ตอนกูทุบ
เหมือนเดิมเลยใช่ไหม
ใช่เหมือนเดิม
อืมแบบมือเปล่านะ
อ๋อมือเปล่าเหรออ๋อมือเปล่าได้ได้มือเปล่าได้
มือเปล่านะอ่า ที่จะเลือกบล็อกเดียวกันปะวะ
เออดิอืม
กูกลัวแม่งเลือกบล็อกเดียวกันอีกว่ะ
ยากว่ะของ
จัดมา
ชิ้นนี้ มีสีฟ้าหรือเปล่า
ไม่มีครับ
โอเคครับ
ของมึงอ่ะมีสีแดงปะ
อืมไม่มี
ไม่มีสีแดงเหรอ โอ้โหย อย่าบอกนะ
กูรู้แล้ว ไอ้เชี่ยไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะ เออของมึงมีสีแดงหรือเปล่า
ไม่มีครับ
อ่า
ไอ้เหี้ยเหมือนกันเดะเดะเลย เออบล็อกมึงอ่ะมีสีม่วงปะ
อืม ไม่มีครับ
เฮ้ยแสดงว่าไม่ใช่อ่า กูเหมือนกูแบบว่าตาหน้าเหมือนกูจะรู้แล้วว่ะว่ากูต้องถามอะไรแล้วแบบว่าจะทำให้กูชนะตอนเนี้ย
เหี้ย บล็อกมึงมีส่วนประกอบของไม้ปะ
โอ้โหมี
โอ้โหเชื่อละเชื่อละโอเค
อืบล็อกมึงอะ แบบว่ามันไม่ใช่บล็อกเต็มปะ
เออ มันเต็ม
มันเต็มเหรอ
อืมมันเต็ม
โอเค เฮ้ยโอ้โหกูว่ากูชนะแล้วว่ะถ้าถามตาหน้า กูว่ากูรู้แล้วอะ
กูหาความต่างของสองอันนี้ไม่เจอว่ะแป๊บนึง
เอ
กูถามเลยว่าบล็อกนี้ใช่ตื้อๆใช่ไหมอะถามได้ไหม
๊ ถามได้
อันนี้ใช่บาเรลใช่ไหม
มึงก็ตอบมาเลย ฮะ
บาเรลใช่ไหม
ใช่ กูแพ้ละ ไอ้เฮียอ๋อ
Yeah
ทำไม ไอ้เฮียมึงรู้ได้ไงวะของมึงอะไรอะ โอ้โหไม้เฮียนี่มันไม้อะไรวะอยู่ใน Nether อ๋อ
เออ
โอเค
ขออนุญาตเลือกอันนี้แล้วกัน
ขออนุญาตเลือกอันนี้ละกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเลือกแบบว่าให้มันอันนี้ก่อนวะ
เลือกโหลคำถามเหรอ
เออ
เนี่ย
อันนี้ละกันนะ
อืม
กูเริ่มก่อน
ได้
อ่า บล็อกเนี้ยหาได้จากธรรมชาติปะแบบว่าแบบว่าคือวางอยู่ตามธรรมชาติปะ
ได้ วางมันวาง
วางอยู่ตามธรรมชาติเหรอ
ใช่
อืม
งั้นกูขอถามมึงกลับด้วยคำถามเดิมเลยว่าบล็อกนี้มันวางอยู่ตามธรรมชาติหรือเปล่า
บล็อกนี้วางอยู่ตามธรรมชาติ ครับไม่แน่ใจแล้วสิ
สาม
เฮ้ยโอ้โหทำไมมันคิดไปคิดมามัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ใช่เปล่าเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
วางอยู่ตามธรรมชาติ
วางอยู่โอเคตากูปะ
อืม
อ่า บล็อกมึงอะ ทำจากเหล็กปะ
ใช
อ่่า
ชิบหายแล้ว
ตาหน้ากูชนะแล้วครับตาหน้าชนะแล้วโอ้โห ง่ายเกินว่ะ
ไม่ชนะหรอกเว้ยไม่ชนะหรอกกูขอตอบ
เฮ้ยตอบเลยเหรอ
ยัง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 บล็อกอะมันเกี่ยวกับหินไหม
เกี่ยว
อืมมา มา
กูตอบเลย
งั้นมึงก็กูแล้วแหละตอนเนี้ย
นี่ นี่มาแค่สามอันด้วย
เอ้ยถูกอ้าว
อะแล้วมึงลองทายดิของกูอะ
กูขอเดาว่า กูลังเลอันเนี้ยเหมือนกันแต่ว่าขอเดาว่าเป็นนี่
อ้าวไม่ใช่ครับบล็อกกูคืออันนี้มึงตัดช้อยผิดอะ
ไอ้เหี้ยเอ๋ยกูอะเมื่อกี้กูแบบลังเลแล้วอันเนี้ย
มันก็เป็นหินก็มันเขียน sandstone
ตอนแรกกูจะบอกว่าไอ้เชี่ยบล็อกมึงอะมีคำว่า brick เอ้ยมีคำว่า stone ในชื่อด้วยแต่ไอ้เหี้ยนี่มันไม่มีอะไอ้เหี้ยนี่มันเป็น brick ไอ้สัส
<laughs>
แล้วกูจะบอกว่าบล็อกมึงมันทำจากหินหรือเปล่ามันก็ไม่มีอันเนี้ย
มาอีกสักเกมแล้วกันกูขอเลือกเป็น อะไรดีนะ โหมันมีบล็อกนี้ด้วยเหรอวะ
บล็อกนี้ แป๊บนึงอันนี้คืออะไรอันนี้บล็อกนี้เกี่ยวกับแร่ไหม
บล็อกนี้ไม่เกี่ยวกับแร่ครับผม
ไม่เกี่ยว
อ่าบล็อกนี้บล็อกนี้แบบว่าต้องได้มาจากการ
โอเค
craft เท่านั้นไหม
ไม่
ไม่ คือคือหาตามธรรมชาติได้อ่า
ได้
อืม โอเค เฮ้ยโอ้โหเหลือแค่สามอันเองเหรอกู
อืม ใช่เหรอหนึ่ง
เออกูตัด choice เหลือเฮ้ย เฮ้ย
หนึ่ง
กูตอบได้แล้วมั้งเนี่ย
ใช่เหรอ
เออ
อันบล็อกของมึงอะหาตามธรรมชาติได้หรือเปล่า
หาตามธรรมชาติได้ หามันมีตามธรรมชาติอะ
ได้ มันมีตามธรรมชาติ อันนี้ออก
ที่เราอยู่ตอนนี้มันก็มีไหม
อันนี้
เนี่ยมองไปข้างล่างก็เห็นแล้วเนี่ย
อันนี้อะ ไหนกูมองก่อนโอเคกูรู้แล้วไอ้สัตว์
<laughs>
<laughs> อันนี้ได้
เออ
อันนี้ได้อันนี้ไม่ได้
รู้เหรอกู รู้ของมึงว่ะ ไม่อันนี้แน่แน่เลย
เอาเลยเปะล่า เอาดิเอาดิอะ
ขอถามอีกสักคำถามหนึ่งงั้นเอาชัวร์เลย
ก็ไม่ใช่บล็อกสีน้ำเงินอันนี้นะไอ้สัตว์
กูแบบเอาชัวร์เลยขอเอาชัวร์เลย
เออเออเออ
บ้องมึงอะทำจากเหล็กปะ
อืมไม่ใช
ฮ่้า
อ้าวเอาแล้ว
อ้าวก็เหลืออันเดียวกูก็ชนะดิ
อะไรอะวัดกันเปะล่าวัดกันเปะล่า
เอากันปะล่ะอ้าวมาวางพร้อมกันเลยปะล่ะ
มาดิมาดิ
เอากันเลยปะล่ะ
อืม
สอง หนึ่ง โอ้โหทายถูกทั้งคู่อ่ะ เย็นแหมม
เหี้ย
ไปเสมอไป สักเกมแล้วกันสักเกมแล้วกัน
โอเค มึงเริ่มก่อน
ผมขอถามว่าบล็อกนี้เนี่ยมีสีฟ้าไหม
ไม่มี
ไม่มีสีฟ้านะ
แล้วบล็อกนี้มีสีแดงไหม
บล็อกนี้เหรอไม่มีสีแดงครับ
ไม่มีสีแดง
บล็อกนี้ เกี่ยวกับ redstone ไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับ redstone
บล็อกนี้เกี่ยวกับไม้ไหม
บล็อกนี้เกี่ยวกับไม้ครับผม
อืม
บล็อกนี้ คลิกขวาได้ไหม
บล็อกนี้คลิกขวาได้
เอ้ยเดี๋ยวมันก็ยังเหลือเยอะอยู่นี่หว่า อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คลิกขวาแต่แบบมือเปล่าหรือเปล่าหรือไม่ใช่
คลิกขวาได้ไหม เฮ้ย มันมีอะไรที่มันอันนี้ด้วยเหรอ มือเปล่าไหมก็ต้องมือเปล่ามือเปล่าอ่ะมือเปล่า
โอเค
คลิกขวาได้ใช่ไหม
ถ้างั้นถ้ามือเปล่าคลิกขวาไม่ได้
มือเปล่าคลิกขวาไม่ได้ มันมีอะไรที่มือเปล่าคลิกขวาไม่ได้ด้วยวะ
พวกดินไง
ดินฮะใช่เหรอผมงงว่ะ
เหลืออะไรบ้างเนี่ย
คือบล็อกมึงคลิกขวาได้
ได้บล็อกมึงเกี่ยวอะไรกับไม้ jungle บ้าง
ไม้ jungle
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่ไม้ jungle นี่หว่าชิบหายแล้ว กูดูผิด
จะยึดคำถามนี้ไหมหรือจะเปลี่ยนคำถาม
อ่ะเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยอ่ะ
อ่าไม่เกี่ยวกับไม้ jungle ว่ะคุณ
อื้อหือ
คุณพลาดแล้วคุณพลาดแล้วถามอะไรวะ
กูดูว่าอันนี้คือไม้ jungle ว่ะเย้
คุณพลาดแล้วอ่ะ คือ บล็อกเนี้ย เกี่ยวกับไม้ปะ
ครับ มันเกี่ยวครับ
เกี่ยวกับไม้เหรอครับโอเค
บล็อกนี้ craft ได้ไหม
บล็อกนี้ครับได้ ครับได้แน่นอน
คราฟได้เหรอ
ครับได้แน่นอนร้อยเปอร์อะ
แน่นอนอ่ะ กูตอบเลย
ตอบเลย
อืมกูตอบเลย
ตอบเลยเหรอ
อืม
อ่ะมาจัดมา ผิด
โอ้ยเฮ้ย
ผิด
ได้
ผิดบล็อกมึงเนี่ยทำจาก dark oak ว่ะ
ไม่ใช่อ่ะดิ
ไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยอย่าบอกนะ
มาแล้วได้เวลาตอบแล้ว <chuckles>
อ่ะอ่ะ โอ้โห dark oak นี่คือบล็อกกู ใช่กูแพ้ อย่าบอกนะว่านี่คือบล็อกมึงอ่ะ
มาดูบล็อกกู ไม่ใช่นะไม่ใช่บล็อกกู
เอ้า ที่นี่มันบล็อกอะไรวะเดี๋ยวนะ jungle เหรอทำไมของกูไม่มี jungle นะ
อืม
ไหน jungle อะ
นี่ไง jungle
โอ้ ทำไมกูปิดไปวะ What the fuck
เนี่ยมันคลิกขวาได้เพื่อน นี่ไง
เออ เฮีย โอ้โห
จะใช้ขวานก็เหมือนดินใช้พลั่ว
อ๋อ อย่างนี้เหรอวะ เหลือเชื่อ
อันนี้ขุดอันนี้ไม่ได้
ว่ากูพลาด
มึงเริ่มก่อนเลย
อ่าบล็อกนี้อ่ะมีสีเขียวปะ
บล็อกนี้ไม่มีสีเขียว
ไม่มีสีเขียว
อืม บล็อกนี้มีสีแดงไหม
สีแดงไม่มีครับ
มาแบบแดงอ่ะแดงแดงอ่ะเข้าใจปะ
สีแดงแบบแดงแดงใช่ไหม
ไม่ใช่แดงแป๊ดอ่ะไม่ใช่แดงแป๊ดแต่แบบมันออกแดงอะ
แดงแดงอิฐอะนะ
เออแดงอิดอ่ะกูพูดอย่างนั้นเลยก็ได้ไม่มีแดงอิด
ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีเอ่ บล็อกเนี้ยเป็น
อืม
หินปะเกี่ยวกับหินไหม
ไม่เป็นไม่เป็น
ไม่ใช่หิน
บล็อกนี้เมื่อขุดด้วยมือเปล่าแล้วมันจะตกมาเป็นบล็อกนั้นไหม
ขุดด้วยมือเปล่าแล้วจะตกเป็นบล็อกนั้นไหม เป็น
เป็น
บล็อกมึงเต็มบล็อกปะ
เต็ม
เต็มบล็อก
อืม
ยี่อ่ะอย่าบอกนะ
บล็อกมึงให้แสงสว่างปะ
บล็อกกู ให้แสงสว่างครับผม
อ้าวเอาแล้วกูว่าเราบล็อกเดียวกันอีกแล้ว
กูขอกูเหมือนกันเลยกูเหมือนกันเลย
กูว่าเราบล็อกเดียวกันละกูว่าเราบล็อกเดียวกันละ
กู บล็อกมึงอ่ะ ให้แสงสว่างปะ
ใช่
เออชัดเจนนะตอบพร้อมกันเลยไหมล่ะ <laughs> เออเสมอครับเสมอไอ้เหี้ยเรื่องเหมือนกันเฉย ใจตรงกันอ่ะ